มิสแกรนด์สุรินทร์ 2024 5 คนสุดท้าย คนแรกได้แก่ MGSR 8 ค่ะ ตักกี้ ปวีพร วิสารศาสตร์บำรุงค่ะ คนต่อไปค่ะ ผู้ผ่านเข้ารอบ 5 คนสุดท้าย MGSR 7 ค่ะ ครีมา นารา คนต่อไปค่ะ MGSR SR 6 ค่ะ จีด้า จิรรัตน์ จีรพัฒน์ภูวนนท์ คนต่อไปค่ะ ผู้เข้ารอบ 5 คนสุดท้าย เธอคือ MGSR 4 ค่ะ บีบี สุปานี ราชนาม อีกหนึ่งหมายเลขที่จะก้าวขึ้นมาตอบคำถามกับเราเพื่อ คัดเลือกในรอบต่อไป เธอคือผู้เข้าประกวด MGSR 2 ค่ะ ซารีนา ฮอตคิดค่ะ และขอเสียงปรบมือให้กับอีก3หมายเลขด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกองประกวดมิสแกรนด์สุรินทร์ 2024 ค่ะ นะคะขอเชิญนะฮะ MGSR 8 ก่อนเลยนะคะ เลือกหนึ่งซองคำถามนะคะ คำถามที่เธอได้คือหมายเลข1นะคะ หมายเลข1คำถาม พี่แพนจะอ่าน2รอบนะคะ การส่งเสริมด้านเทคโนโลยีและการรักษาวัฒนธรรม คุณคิดว่าอะไรสำคัญกว่ากัน การส่งเสริมด้านเทคโนโลยีและการรักษาวัฒนธรรม คุณคิดว่าอะไรสำคัญกว่ากันคะ
สำหรับตั๊กตั๊กคิดว่าการส่งเสริมด้านเทคโนโลยีค่ะ เพราะการส่งเสริมด้านเทคโนโลยีเราสามารถที่จะพัฒนาวัฒนธรรม และภูมิปัญญาของชาวสุรินทร์ของบ้านเราได้ค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตั๊กอยากจะบอกว่าตั๊กมีเลือด มีเนื้อ เป็นชาวสุรินทร์เป็นลูกหลานชาวสุรินทร์แท้ๆ และตั๊กอยากที่จะใช้เทคโนโลยีในการพัฒนาบ้านเมืองให้ไกลยิ่งขึ้นค่ะ
ขอบคุณค่ะนี่คือคำตอบของน้องตั๊กนะคะน้องตั๊กกี้นั่นเองค่ะคนต่อไปค่ะ MGSR 7 นะคะ น้องครีมานาราชนั่นเองนะคะเลือกมา1ซองค่ะ ดิฉันชอบออกเสียงชื่อเธอผิดนะเธอบอกว่าแม่ไม่ต้องขึ้นเสียงสูงค่ะ ครีมา หมายเลข4นะลูก คำถามหมายเลข4คำถามมีอยู่ว่า วัฒนธรรมท้องถิ่นคือสิ่งที่ล้าหลังใช่หรือไม่ วัฒนธรรมท้องถิ่นคือสิ่งที่ล้าหลังใช่หรือไม่
วัฒนธรรมท้องถิ่นของคนเรานะคะ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ล้าหลัง แต่เป็นตำนานสืบทอดของจังหวัดนั้นๆ หรือภูมิปัญญาของชาวจังหวัดนั้นๆ หรือภูมิภาคเลยค่ะ เราควรสนับสนุนภูมิปัญญาท้องถิ่นให้เกิดจุดประกายมาเพื่อส่งเสริมด้านวัฒนธรรมประเพณี และสิ่งต่างๆของภูมิปัญญาของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
กองเชียร์เธอก็ล้นหลามนะคะเสียงกรี๊ดสนั่นเลยทีเดียวคนต่อไปที่จะตอบคำถามกับเรานะ MGSR 6 ค่ะน้องจีดา คำถามที่เธอเลือกเธอได้หมายเลข 5 นะคะ คำถามหมายเลข 5 หากต้องพัฒนาประเทศไทยคุณคิดว่าต้องทำสิ่งใดเป็นอันดับแรก หากต้องพัฒนาประเทศไทยคุณคิดว่าต้องทำสิ่งใดเป็นอันดับแรกคะ
สำหรับจีด้านะคะ สิ่งที่ต้องพัฒนาอย่างเร่งด่วนในประเทศไทยนั่นคือเรื่องของการศึกษาค่ะ จีด้าอยากให้ประเทศไทยของเรานะคะ มีการศึกษาที่เท่าเทียมกันไม่ว่าจะทุกภูมิภาคทุกจังหวัด หรือทุกๆทั่วประเทศนะคะ จีด้าคิดว่าการที่เราเนี่ยได้มีการส่งเสริมการศึกษาเป็นอย่างแรก นั่นคือการเริ่มต้นของอนาคตของชาติที่ดียิ่งขึ้นค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคนต่อไปค่ะ MG SR4 BB คำถามที่หนูได้คือคำถามหมายเลข 3 นะคะ ซอฟต์พาวเวอร์สำคัญอย่างไรกับการพัฒนาประเทศ ซอฟต์พาวเวอร์สำคัญอย่างไรกับการพัฒนาประเทศค่ะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะคำนี้นะคะเป็นแรงกระตุ้นอย่างหนึ่งนะคะให้คนเราพัฒนาแล้วก็ ประดิษฐ์คือพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะคนเรามีความสามารถแตกต่างกันแน่นอนค่ะดังนั้นเราใช้ power ของตัวเองที่มีค่ะแสดงให้คนอื่นเห็นว่าเรามีดียังไงค่ะถ้าหนูได้มงสุรินทร์แน่นอนค่ะหนูจะพาชาวสุรินทร์ไปมงแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้ชาวสุรินทร์แน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
เอาใจช่วยเธอด้วยนะคะ และคนสุดท้ายที่ตอบคำถามกับเรานะคะนะ MGSR 2 น้องซารีนานะคะ1ซองที่เธอเลือกมานะเพื่อนเลือกไว้ให้แล้วนะคะ นั่นคือข้อ 2 นะคะ คำถามหมายเลข 2 มีอยู่ว่าโซเชียลมีเดียสำคัญกับชีวิตของเราหรือไม่อย่างไร โซเชียลมีเดียสำคัญกับชีวิตของเราหรือไม่อย่างไรครับ
สำหรับซารีน่าแล้วนะคะยุคสมัยนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยค่ะเราสามารถตามข่าวหรือรับรู้เหตุการณ์ได้ทันทีทันเวลาค่ะถ้าตอนนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าถ้าเราไม่มีโซเชียลมีเดียตอนนี้ก็คือเราส่งผลกระทบอย่างมากตอนนี้โซเชียลมีเดียนะคะมี ผลกระทบต่อเราอย่างมากมีปัจจัยหลายๆอย่างหลายๆด้านที่ทำให้ส่งผลต่อชีวิตเราอย่างมากค่ะอย่างเช่นเรื่องถึงการรับรู้ข่าวสารบ้านเมืองเราสามารถรู้ว่าเฮ้ยเหตุการณ์นี้นะคะอย่างเช่นแล้วก็ พัฒนาเมืองสุรินทร์นะคะอย่างใช้โซเชียลมีเดียในการพัฒนาโปรโมทเมืองสุรินทร์ค่ะให้ไปไกลระดับโลกโกอินเตอร์อย่างที่แม่เจนนี่บอกได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณได้ปรบมือให้เธอด้วยค่ะ นั่นคือการตอบคำถามสำหรับผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 5 คนสุดท้าย สวยและฉลาดหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะคว้ามงกุฎมิสแกรนด์สุรินทร์ 2024 ไปครอบครอง และจะนำเรื่องราวดีๆนำสุรินทร์ไปประกาศให้โลกรู้ว่าที่นี่มีดีอย่างไร และทุกท่านต้องมาสัมผัสจังหวัดสุรินทร์เมืองดินแดนแห่งวัฒนธรรมที่งดงาม และผู้คนที่น่ารักนั่นเองนะคะ